สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำการเข้าครัวอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะมาดึกหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นกังวล เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวัน day off นะคะ วันนี้ลักษณะการทานอาหารของเราก็ยังคงเป็นอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบยังคงไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้เราจะทานอยู่ประมาณสามอย่าง เราจะทำเป็นผัด เป็นซุป แล้วก็เป็นน้ำพริกนะคะ เป็นสำรับ เราจะทำเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา แล้วก็ทำซุปใสๆเอาไว้แบบซดน้ำอุ่นๆนะคะ เราก็จะไม่ล้างกระทะ เราจะจี่ จี่ผักอันนี้เอาไว้ก่อนให้มันเกรียมไปเลยนะคะ แล้วก็พอมันยุบตัวลงแป๊บนึงเนี่ย มันก็จะมีของเหลวออกมา เราก็จะหยอดน้ำปลาใส่ให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรม ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเตรียมทำน้ำพริก น้ำพริกของเราคือน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ แต่เราจะใส่ในสิ่งที่เราอยากใส่ เราจะใส่ตะไคร้ไปด้วยนะคะ เมนูแรกเสร็จแล้วนะคะ เมนูที่สองก็จะเป็นเมนูซุปนะคะ เราจะตวงน้ำก่อน ทำแค่ถ้วยเดียวพอ ระหว่างต้มน้ำนะคะ เราก็จะทำน้ำพริกของเราไปด้วย ตะกี้เราใส่ตะไคร้ไปแล้วนะคะ เราจะเพิ่มความเผ็ดร้อน ด้วยพริก ใส่เป็นพริกแห้งแล้วกัน ใส่กระเทียม สักเม็ดสองเม็ดแล้วกันอะ น้ำพริกแน่นอนว่ามันต้องเผ็ดนะคะ เพราะถ้ามันไม่เผ็ดมันจะไม่ใช่น้ำพริก ดึกแล้วมันจะเสียงดังนิดนึง ใส่ดอกเกลือทะเลสมุทรสาคร นิดหน่อย ใส่ไปในน้ำแกงด้วย ดอกเกลือมันจะเค็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาด่าเราต้องเบาๆ พอนะคะ เดี๋ยวมันเผ็ดเกินไป ซุปของเรานะคะจะเป็นซุปตามแบบตามสไตล์ของเรา เราจะใส่ รากบัวนะคะที่เราทำเชื่อมเอาไว้ แล้วก็ใส่แปะก๊วยเข้าไป รากบัวเนี่ยมันจะมีความหวาน ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไปเชื่อมแล้ว ตอนนี้ในหม้อนี้นะคะมันก็จะมีความหวานจากรากบัว มีความเค็มจากน้ำปลาที่เราผัด กะหล่ำปลี ใส่ไปกล้วยเข้าไปอีกนิดนึง บำรุงสมองสมองมาก นะคะ เราก็จะใส่รากบัวเข้าไปเพิ่ม นี่คือรากบัวที่เราเชื่อมเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ อันนี้จบ แล้วก็จะใส่ลูกเกดเข้าไปอีกนิดหน่อย เพื่อให้มันมีแบบรสเปรี้ยวๆไปแล่มไปแล่ม นะคะพักอันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็จะต้มเขาอย่างนี้นะคะ เป็นซุปแบบง่ายๆ เราจะปรุงรสด้วยพริกไทยป่น นิดหน่อยแล้วก็ใส่ ซอสถั่วเหลือง ให้มันมีรสชาติแบบแปร่มแปร่ม ซุปแล้วก็จะไม่มีผักนะคะ ชิมก่อน ซุปเราเป็นจืดๆ มีรสชาตินิดหน่อย ใส่พริกไทยเข้าไป แล้วก็ แล้วก็จะใส่ปลาป่น เพื่อเพิ่มความนัว มันก็จะมีความเป็นจีนๆบวกกับความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น นิดๆนะคะ อันนี้เดือดแล้วน่าจะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ปิดไฟเลยดีกว่า ชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอจะเปิดพัดลมก่อน โอ๊ย แล้วก็จะทำน้ำพริกของเราต่อ นะคะน้ำพริกของเราเราจะใส่เป็นปลาป่นเพิ่มเข้าไปนะคะมันจะได้มีรสชาติ พอ ใส่น้ำซุปอันนี้แหละ ให้มันมีความแบบชื้นๆหน่อย เพราะว่าเราเปิดพัดลมแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะ มีอะไรปลิว เสร็จแล้วนะคะเมนูอาหารเย็นเป็นแบบคอมโบเซต ได้เวลาขึ้นสำรับ เวลาจัดเสิร์ฟก็ง่ายมากนะคะไม่ได้มีแบบ อะไรเลย ขออนุญาตนะคะ วันนี้เรามีข้าวเหลือเมื่อตอนกลางวัน แค่นี้เราก็จะกินแค่นี้แหละ โอ้ยเหนียว เราจะเริ่มรีวิวทีละอย่างทีละสิ่งนะคะ แล้วเราก็มีชุดผักที่ทานกับน้ำพริกนะคะ ประกอบด้วย watercress กะหล่ำปลี แล้วก็มี red oak มี mini cos ด้วยนะคะ แล้วก็มีรากบัวอันนี้ แล้วก็มีแตงกวาน้อยๆด้วยนะคะ นี่คือซุปของเรานะคะ ที่เราทำซุปอันนี้นะคะ มันจะมีรสชาติที่มีกลิ่นของปลาป่น ของแม่ประนอมนะคะ มันจะมีความ หอมๆเค็มๆคล้ายๆซุปญี่ปุ่น แต่พอใส่รากบัวแล้วก็ใส่แปะก๊วย มันก็จะมีความเป็นจีนๆนะคะ อารมณ์เหมือนกินแบบซุปปลาแห้ง อร่อยสดชื่นมากค่ะ เดี๋ยวขอทาน กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ อันนี้ นี่นะคะที่เราทำตะเกียบนะคะ ตัวกะหล่ำปลีเนี่ยมันจะมีความเกรียมๆซึ่งเราชอบมาก เอามาวางตรงกลาง จะได้มองเห็น ปึ๊บอ่อย รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่ได้เค็มมาก มันมีความปลาแรมปลาแรม แล้วก็มีความแบบเผ็ดร้อนของพริกไทย ส่วนตัวน้ำพริกเนี่ย จริงๆแล้วปลาป่นนี่นะคะ ปลาป่นอันนี้เนี่ย มันมีรสชาติ ที่มีความแค่ เอ่อ จะจะพูดว่ายังไง มันไม่ได้มีรสชาติอะไรมากนะคะ อาจจะมีแค่เป็นรสชาติตอนที่เขาหมักปลาแล้วเอามาป่น เป็นปลาป่นนี่แหละ แล้วก็มีพริกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตำใส่ตะไคร้เพิ่ม แล้วก็ใส่พริกแห้งเพิ่มนะคะ เพื่อ ให้มันมีความเผ็ดร้อน มันจะได้แบบกินผักได้ง่ายขึ้น และมันก็จะได้ไม่เลี่ยน ชิมก่อน เราว่ามันน่าจะเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดจนสำลักนะคะ เป็นการทานอาหารที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆ ตัวพริกกับตะไคร้เนี่ยนะคะมัน มันเป็นสองสิ่งที่มันยิ่งทำให้อาหารมันมีรสชาติเผ็ดร้อนมากขึ้นเป็นทวีคูณ เราจะกินจิ้มกับรากบัวนะคะ อุ้ย ด้วยความที่รากบัวเนี่ยเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็น มันก็จะช่วยในการเคลือบกระเพาะสมานแผลแล้วก็ลด เอ่อฤทธิ์ความเผ็ดร้อนรุนแรงของน้ำพริกได้ มันก็น่าจะช่วยกันได้แหละเราว่า ปอกเปลือก มันก็จะมีเยื่อใย นิดหน่อย วันนี้แทบไม่ต้องขบเม็ดพริกเลยนะคะ ซุปเรามันจะไม่ได้มีรสชาติมาก แต่มันมีความหอม ของปลาป่น แต่เวลาที่เราเคี้ยวลูกเกดเข้าไปมันก็จะมีความเปรี้ยว แล้วก็ความหวานของรากบัว เป็นซุปที่มีรสชาติแปลกใหม่ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ